เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีกับทุกๆคนกันด้วยนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ก็มาเข้าเรื่องอะไรดีกว่า ผมก็ต้องขอโทษกันด้วยนะที่แบบว่าผ่านมาต้อง2 วันแล้วผมยังไม่ได้ทำคลิปนี้เลยก็ ไม่ต้องน้อยใจกันนะ ก็ทำแล้วนะ ก็ทำให้ดูแล้ว เพราะผมมัวแต่ยุ่งอยู่กับไอ้ผู้กล้าแรงอีไง ก็เลยอยากทำอะไรใหม่ๆบ้าง ก็เลยลืมทำวันตอนที่24นะ ก็ หวังว่าทุกคนจะให้อภัยผม งั้นก็ไปดูคลิปกันเลย มีบางอย่างกำลังเข้ามา monster เหรอครับ ไม่ พวกมันเป็นมนุษย์ ทุกคนแสดงตัวตนของคุณซะ ปิดประตูซะ เราต้องดูก่อนว่าเขาเป็นมิตรหรือศัตรู ทางใต้ครับ นี่พวกเขาจะพังประตูเข้ามาเหรอ เฮ้ย คุณจะปิดทำไม ฉันคือหัวหน้าหมู่บ้านนอ หัวหน้าหมู่บ้านนออย่างนั้นเหรอ แสดงว่าเขาก็จะมาจากหมู่บ้านนอสินะ ทำไมไม่เปิดให้พวกเราล่ะ แต่พอดูใกล้ๆแล้ว พวกเขาดูอันตราย ผิวหนังของพวกเขาก็ยุ่ยเปื่อย พวกเขาติดโรคมาหรือเปล่านะ โรคอะไรกันเล่า ใช่ คุณกำลังทอดทิ้งพวกเรานะ นั่นคือสิ่งที่มนุษย์ควรทำอย่างนั้นเหรอ มีแต่หนูในท่อระบายน้ำเท่านั้นแน่ที่ไม่ขอความช่วยเหลือ ดูพูดกัน มันเกิดอะไรขึ้นกับทุกคนอย่างนั้นเหรอ พวกเขาต้องการน้ำและความช่วยเหลือครับ พวกเราต้องช่วยเขานะ ใช่ คนจากหมู่บ้านนอนี่ใจดีเนาะ เอาเป็นว่าฉันใจดีมั่งกันละกันนะ เดาสิฉันคงต้องบอกความจริงแล้ว รีบตักน้ำมาให้พวกเราซะ ไม่อย่างนั้นจะเป็นเหมือนนักเดินทางนะ แล้วกับพ่อค้าด้วย ที่พวกเรานั้นฆ่าไปยังไงล่ะ ฮ่าฮ่า อะไรนะ คุณกำลังพูดถึงอะไรน่ะ นี่พวกคุณจะตัดเราออกจากทุกอย่างงั้นเหรอ นี่แกหมายความว่ายังไงกัน ก็แบบเค้กชิ้นเล็กๆที่เหมือนฆ่าทุกคนยังไงแล้ว เฮ้ย อย่าพูดมากดิ ไม่ใช่ มันเป็นการเข้าใจผิด ชายคนนี้ไม่ได้มาจากหมู่บ้านของเราด้วยซ้ำ ชายคนนี้กำลังจะฆ่าเรา ช่วยเราด้วย ดูเหมือนพวกเขากำลังเป็นบ้านะ ใช่ ฟังที่ฉันพูด ชายคนนี้กำลังจะทำร้ายเรา พอแล้วพระเจ้า รีบตักน้ำให้เราทีเถอะ มันไปอยู่กับเธอได้ยังไง สามีซื้อให้ฉันนะคะ มันเป็นของภรรยาของฉันที่ถักให้ลูกสาวต่างหากแล้ว มันไม่เหมือนกับริบบิ้นอันไหนในโลกนี้หรอก ชายชราคนนั้นรอสองคนนั้นกลับมา และการที่คนของหมู่บ้านเราหายตัวไปอย่างนี้ มันหมายความว่ายังไงกัน ได้โปรดให้น้ำพวกเราเถอะ การหายตัวไปของสองคนนั้น ไม่ใช่ monster สินะ แต่เป็นคนจากหมู่บ้านนอ ถ้าคุณให้น้ำกับพวกเรา เราจะบอกว่าเราฝังศพลูกสาวคุณไว้ที่ไหน อย่ามายุ่งกับพวกเรานะเจ้าสัตว์ประหลาดไปลงนรกซะ คุณกำลังพูดอะไรนะ่ะ โอ้ ฉันแย่เกินไปอย่างนั้นเหรอในกรณีนี้ แต่บางทีพวกเราก็ขโมยเหมือนกันนะ เราต้องการน้ำ ต้องการน้ำ ร่างกายของพวกเราโดนควบคุมจากเวทมนต์ของผู้กล้าอย่างนั้นเหรอ อะไรนะ พวกเราดันประตูไว้ พวกเราจะปกป้องกำแพงนี้ พวกเขาจะแย่งชิงคนจากหมู่บ้านอย่างนั้นเหรอ เราจะไม่ให้พวกเขาได้ผ่านมา ฉันเตรียมหินไว้พร้อมแล้ว ปกป้องหมู่บ้านจากนรกปาได้ ปกป้องหมู่บ้าน อ่ะ หยุดนะ ขาขยับไม่ได้ เอาลูกสาวของฉันคืนมา
She got me going down, down, down. Got me living on a tightrope. She got me going down, down, down. She got me going psycho. She got me going down, down, down. Got me living on a tightrope. She got me going down, down, down. She got me going psycho.